สวัสดีครับ ผมอู๋ครับ ผมชอบเล่นดนตรีไทยมากเลยครับ และขลุ่ยอันนี้แหละครับ ที่เป็นเครื่องดนตรีสุดโปรดของผม ขลุ่ยนี้คือขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลคีย์ซีครับ ถูกพัฒนาโดยอาจารย์ธนิตศรีกินดี ซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนของผมเองครับ ทำให้สามารถบรรเลงในเพลงสากลได้ ผมเรียนขลุ่ยมาสองปีแล้วครับ ผมรักขลุ่ยมากครับ ผมชอบขลุ่ยเพราะว่าเวลาเป่าแล้วผมมีความสุข สำหรับผมขลุ่ยคือส่วนหนึ่งของชีวิต ผมจะฝึกทุกวันเลยครับ แต่ว่าผมไม่เคยรู้สึกเบื่อในการฝึกเลยครับ มันเหมือนกับเวลาผมเล่นดนตรีมากกว่า มันเหมือนเป็นการเล่นไม่ใช่การฝึก อาจารย์ผมพูดอยู่เสมอว่า เวลาจะทำอะไรต้องทำด้วยความรักและความสุข แล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นเสมอครับ ผมขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงประพันธ์ไว้เพื่อปวงชนชาวไทยทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆชอบในเสียงขลุ่ยไหมครับ ผมชอบมากเลยครับ เพราะเวลาผมเป่าแล้วผมมีความสุข ผมก็เลยอยากจะชวนเชิญเพื่อนๆ ให้มาลองเล่นขลุ่ยดูแล้วเพื่อนๆก็จะมีความสุขเหมือนที่ผมรู้สึกครับ